ในช่วงสายๆ ที่วัดบูรพาวิทยาราม บ้านท่าลาด ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู มื้อนี้ช่างก็บ่ได้เฮ็ดอุโบสถ ติดธุระทางอื่นเนี่ย อุโบสถสองชั้น มีพญานาค 12 ตัว พญานาครอบอุโบสถ อ้อมกำแพงแก้ว แล้วก็ทั้งเทิงตัวโบสถ์ ทั้งหน้าสอง ทั้งหลังสอง 12 ทั้งรวมกันทั้งหมดเป็น 12 12 ตน 12 ตัวพญานาค งามเติบอยู่ พญานาคสร้างกะตัวละ 60,000 เพราะว่าสั่งเขาเจ้าแบบว่าเอาแบบนี้ ถ่ายรูปให้เบิ่ง ก็เลยเขาเจ้าออกแบบอยู่นี่เป็นวัดแรก ก็เลยเป็นโมเดลของวัด สร้างแบบเฮ็ดพิมพ์ขึ้นอยู่นี่ ก็เลยเป็นราคากันเอง เขาเจ้าก็สิไปเฮ็ดวัดอื่นก็ยังอัปเดตราคาขึ้น ตัวใหญ่เติบเลย กวาดบ่หุ้มเลย เป็นแบบพญานาคโคเลื่อย บ่แม่นพญานาคสะดุ้ง เพราะว่าสะดุ้งน่ะเห็นมาหลายก็เลยบอกเขาเจ้าว่าเอาเลื่อย ทุกอย่างเฮาก็กำหนดเอาอยู่กับวัดเฮาว่ามีเลยประมาณนี้ ก็เลยได้ประมาณนี้ ทางหน้าบันก็เป็นงาม หน้าบันอุโบสถก็เป็นภาพนูน ปางประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ที่ทางนี้เป็นทางทิศตะวันตก นี่ปางประสูติแล้วก็ ปรินิพพาน ทางทิศตะวันออกก็สิมีปาง ตรัสรู้แล้วก็ ปฐมเทศนา อยู่ภาพหน้าบัน เป็นภาพนูนสดสวยงดงาม เบิ่งแล้วสำบายตาสำบายใจ พระอุโบสถ เสียไป ฮะ มี เดี๋ยวจะให้ดอก เฮ็ดงานไป <laughs> พ่อใหญ่เสียงสมัย ถ่ายรูปพ่อใหญ่เสียงสมัยก่อนเนี่ย จัก 10 บาทแนวหั่น พ่อใหญ่เสียงสมัยเราสิมาเสียหญ้าอยู่นี่ทุกมื้อ เสียไปทุกหม่องทุกบ่อง ให้มันแปนเอาบุญตั๊ว เอาเสียไป บุญไผบุญเพิ่นเด้ เฮ็ดเจ้าของก็ได้เจ้าของ ออกกำลังกายนำ ไปนอนแต่อยู่กับหม่องมัน บ่ได้ กำลัง เสียหญ้ามันได้กำลังพร้อม ได้บุญนำ ได้ออกกำลังกาย เดินวัดเดินวาก็ได้แปนย้อนลาว อย่า ฮ่มโพธิ์ ฮ่มโพธิ์ ฮ่มขาม ฮ่มคูน ฮ่ม ต้นพิกุล ร่มรื่นดี เดินวัดเดินวาเข้ามากะ เกิดความสะอาดตาสะอาดหู น่าร่มรื่น น่าทัศนา มาศึกษาเรียนรู้ เรียนรู้จากความสงบ สงบแล้วก็ สงัดเบิ่งใจเจ้าของ คันบ่สะอาดแล้วก็บ่สงบ คันสะอาดสะอ้านร่มรื่นดีมันก็ส่งผลให้ใจเราเกิดความรู้ตื่นเบิกบาน เนี่ย เดินวัดเดินวา ฮ่มโพธิ์ เป็นสาธารณประโยชน์นั่นละ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่สาธุชนทั้งหลายได้มาแวะได้มาทำบุญทำทาน รักษาศีลภาวนา อนุเคราะห์สงเคราะห์กันไป พระคุณเจ้าก็ถือว่าเป็นผู้เสียสละ เสียสละ เสียสละความสุขทางโลก มาเอาความสุขทางธรรม เสียสละปลงผม ปลงผมปลงหนวด ออกมาบวช มารักษากายวาจาใจอยู่ในความสำรวมระวัง ด้วยศีลสมาธิปัญญา ฝึกฝนอบรม ตราบใดยังบ่ทันเบิดกิเลสก็ยังเป็นผู้ฝึกฝนอบรม เป็นผู้ศึกษาอยู่ พระก็ถือว่าเป็นลูกชาวบ้านได้มาบวชมาฝึก คันฝึกยังบ่ทันได้ดีก็ยังฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกจนกว่าว่าสิได้เป็นที่เพิ่ง หาที่เพิ่ง ได้จุดความพอดี เห็นธรรมะ ประพฤติปฏิบัติธรรมะ ศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัย จนเป็นอุปนิสัย ได้นิสัยจากครูบาอาจารย์ ถือนิสัยบวชเข้ามา 5 พรรษากับถือนิสัย มีนิสัยพระนะ ศึกษาเรียนรู้ ผู้เข้ามาใหม่ก็ส่ำงัวน้อยควายน้อยย่างนำก้นแม่ ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็แอบไถแอบคาดเข้าไปฝึกฝน ก็ค่อยรู้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เฮาก็คือกันมาฝึกมาฝนเนาะ เป็นผู้เสียสละ อยู่ในกรอบในแนว ช่วงนี้ก็เบิ่งอุโบสถ สร้างอุโบสถ สร้างอุโบสถหลังนี่แหละหลังสีเขียว แล้วก็มีพญานาค12ตัว งาม